5 ทุ่มเด็กน้อยแฝดเสียงร้องเรียก แต่ไอ้ประตูอัจฉริยะถูกตั้งเวลาปลดล็อกห้องนอนเมื่อครบ 12 ชั่วโมง แม่เด็กสภาพร่างกายปวดช้ำระบมอยู่ตรงหน้าประตู ได้ยินเสียงเรียกร้อง ซึ่งไม่ใช่การตะโกนพ่นด่าหยาบคายเหมือนตอนแรก แม่เด็กเริ่มผ่อนคลายสบายใจฉ่ำ ทันทีที่รู้ว่าแท้ที่จริงลูกน้อยโดนผีอำ อาการมันฟ้อง นั่นย่อมหมายถึงการเข้าสู่วัยรุ่นช่วงวัยรุ่น เริ่มมีอารมณ์ว้าวุ่น ฮอร์โมนพลุ่งพล่าน สติสตังค์ ทุ่มพลังให้กับหลุมพรางสารพัด ทั้งทำลายทั้งสร้างสรรค์โลกส่วนตัวขยายและบีบอัดในเวลาเดียวกัน หัดแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ รู้จักคิดรู้จักแขน รู้จักขู่ครูฝ่ายปกครอง ด้วยคลิปเสื่อมศีลธรรมขั้นวิปริต ลักลอบทิ้งของเล่นลงคลอง เมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่อีกขั้นก็หัดโทษคนอื่น ข้อคิด การที่แม่ใช้สติในการแก้ปัญหา ค่อยๆช่วยเหลือลูก สังเกต ไม่รีบร้อน ทำให้สติไม่เตลิด ทำให้ส่งผลดีต่อตัวลูกและตัวเราเสมอไป